การเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมราษฎรในเขตจังหวัดนราธิวาสอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้นมา ทำให้ทรงทราบว่าการดำรงชีพในพื้นที่พรุกว่า สามแสน ไร่ที่มีสภาพดินเปรี้ยวทำให้เกษตรกรเพาะปลูกไม่ได้ผล เพื่อแก้ปัญหาไม่มีผืนดินทำกิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานแนวพระราชดำริแกล้งดินเพื่อแก้ปัญหาดินเปรี้ยว วิธีการแกล้งดินตามพระราชดำริเป็นการขังน้ำไว้ในดิน โดยทดลองกักไว้ในช่วงเวลาต่างๆกันก่อนจะระบายทิ้ง ทำซ้ำปีละหลายครั้งเพื่อให้ดินแห้งและเปียกสลับกันไป เป็นการเลียนแบบธรรมชาติที่มีฤดูแล้งและฤดูฝน เพียงแต่พระองค์กลับแกล้งดินให้พบกับสภาพแล้งและฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่าภายในปีเดียว เท่ากับช่วยเร่งปฏิกิริยาทางเคมีของดินให้มีความเป็นกรดจัดมากขึ้นจนถึงที่สุด เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงสภาพของดิน เมื่อดินแห้ง สารไพไรต์ที่อยู่ชั้นใต้ดินก็จะคายความเป็นกรดออกมาทำให้ดินเปรี้ยว แต่เมื่อดินเปียก กรดกำมะถันในดินก็จะถูกระบายทิ้งออกไปพร้อมกับน้ำ ขณะเดียวกันก็ต้องใส่ปูนลงไปในดิน ควบคู่ไปกับการใช้น้ำชะล้าง และควบคุมระดับน้ำใต้ดิน เพื่อให้ดินลดความเป็นกรด จนกระทั่งสามารถเพาะปลูกได้ จวบจนปัจจุบัน พื้นที่พรุที่เคยทิ้งร้างไร้ประโยชน์ กลับมีคุณค่าทางเศรษฐกิจแก่ชาวนราธิวาสได้อีกครั้งด้วยพระบารมี